สวัสดีครับ FC ครับวันนี้เราจะมา ผัดผงกะหรี่ปลาหมึกกันนะครับ ลูกค้าสั่งมาแต่เช้า พอดีได้จังหวะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ต้องตีไข่ก่อนนะครับอย่าเอาเครื่องปรุงลงก่อนนะครับตีไข่ให้แตกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาเครื่องปรุงลงมันจะติดภาชนะนะครับต้องให้อยู่บนไข่นะครับผงกะหรี่3ช้อนชาครับ น้ำมันพริกเผา2ครับ อันนี้คือช้อนหัวโตนะครับส่วนนี้ช้อนแกงที่เรากินข้าวนะครับปริมาณจะเท่ากันนะครับใช้ช้อนไหนก็ได้ครับ หลังจากนั้นน้ำมันหอยนะครับ1ช้อน โอ้มันติด ไม่พอประมาณ1ช้อนนะครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนครับ ผงชูรส1ช้อนชา น้ำตาลทราย2ครับ หลังจากนั้นก็ตีเข้ากันครับ นมสดนะครับ4ช้อนหัวโต ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่คือซอสผงกะหรี่นะครับ โอเคต่อนี่ครับทีมงานทอดปลาหมึกมาให้แล้วนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป หอมใหญ่ผัดก่อนนะครับ ผัดหอมใหญ่ให้ใสก่อน หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมครับ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่น้ำซุปลงนิดนึงครับ ลงปลาหมึกเลยครับ ปลาหมึกนี่ต้องทอดก่อนนะครับเพื่อให้หนังสีของหนังปลาหมึกอยู่ตัวนะครับ ถ้าเราไม่ทอดก่อนมาผัดเลยสีมันจะค้ำนะครับเวลาผัดออกมาแล้วสีจะไม่สวยนะครับ ซอสที่เราตีไว้ลงเลยครับ ดูนะครับ นี่ ถ้าเราเอาเครื่องปรุงลงก่อนแล้วเอาไข่ลงทีหลังนะครับ เครื่องปรุงจะติดภาชนะนะครับ แต่นี่ไม่ติดนะครับ เพราะว่าเราเอาไข่ลงก่อนนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ ต้นหอมขึ้นฉ่ายแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับ เพื่อสีสันแล้วก็ความหอมนะครับ ให้ขึ้นฉ่ายสัดส่วนขึ้นฉ่ายต้องเยอะกว่าต้นหอมนะครับ ผัดลงไปครับ ผัดง่ายๆครับ สูตรนี้ไม่ต้องชิมครับ อร่อยแน่นอน เพราะว่าเป็นเมนูที่ขายดีนะครับที่ร้านครับ ความจริงบางที่เขาจะใส่ เขาจะโรยเหล้าจีนนะครับ แต่สำหรับผมผมไม่โรยนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้กลิ่นผงกะหรี่เป็นจุดเด่นนะครับ ถ้าเรา ใส่เหล้าจีนนะครับ มันจะมีกลิ่นของเหล้าจีนมาปนกับกลิ่นผงกะหรี่นะครับ นี่ครับผมจะผัดข้นๆแบบนี้เลยให้แห้งเลยนะครับ แต่ส่วนมากแล้วโดยทั่วไปเขาจะผัดให้เป็น เหนียวๆเป็นวุ้นนะครับ แต่ของผมผมจะผัดแห้งๆเลยครับ โอเคครับลงจานกันเลยครับ ดูครับนี่แห้งๆแบบนี้นะครับสำหรับที่ร้านนะครับ นี่ ถ้าเราผัดแห้งแบบนี้นะครับ มันจะเพิ่มความมันขึ้นอีกนะครับ เป็นเท่าตัวเลยนะครับ ความมันจากนมและไข่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับปลาหมึกผัดผงกะหรี่สูตรของเสือโหยร้านอาหารจอนนี่แซบอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานี แวะมาชิม ได้เลยครับ